ဒီအိ lay, <c oughs> ုးစိန <c oughs> ်နေတာလ <c oughs> ိ <c oughs> ုက်ရနော်အမဲကြော်လေးနေမမမဟုတ်လားမစားကြဘူးဒီนี่ရပြီနော်ဒါကျောင်းလာတာ งูอามาปูอะไรเดีก <n> ับไปโจ้น้าซานนะมันล้กจูหาอะไรวกปีกรปอ่านี <n> ้เข I mean, I mean, oh ็มลมงน้า okay. ปุ่มอย่างะนแล้วขนาดสมินมีเอาเมนมีปวยเต็มีนทั้มีซานนะ ม hey. hmm. ั่นจะมาซาเป็นผีวมเาไรมางนีเละกงกันเสไฟรมาสวไมมอามาเออามาแขงตรนงจริบอเสวไหมสุดมาใส่ปูทะลนี่ยอออืด้กันอซีดบุอืมมาแต่เนาะสิ bây giờ bây giờ anh hắn rồi mọi người mà người mọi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  người là người mọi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  giờ mọi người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  mọi là thật... ไาเ่เนเลยก็แล้นเอามายัดซอสปลาเลยอะไม่ใช่อถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่เนาอนี่จะทูยังไงแ้วมาเดาแบบาว่าอะไรกันาาไนะ

啥？我来三买个吃，背包是红的，冬天的，背包是黑色的。不嗯嗯，他这个干嘛？